มาแล้วครับแผลแก้ครับ โหโอ้โห แผลแก้มาแล้วนะครับ คนดู10 คนโอ้โห10 คนอย่างคนเบิ่งกับบ่มี จะเต้นครับคนเบิ่งมันเห็นหม่องเลยครับ
เอามันก็มีตัวเลขอยู่ตั้งถึง
บอกว่ามันเกิดกี่คืนอยู่ข้างเข้ามาสดนี่แหละ
จ้ะ
แมน บ่ ส่วนใหญ่เขามาเบิ่งย้อนหลัง
โอ้ยเป็นแอดมินมุดขี่ยังบ่ฮู้จักคนเบิ่งจักคน
มันบ่ขึ้นจะคนเลยวะหัน
มันสั่นกูสั่นไป
โอ้
กูอยากมันตกใจ
โห
คนเบิ่งแต่ละซี่
เอาคนดู1 คนเข้ามาแล้วครับ
ผู้ใดอ่านชื่อลูกกูสิแจกเสือ
อ้าวใครเลยครับคนนี้ครับ
บอกเราคอมเมนต์มาเดี๋ยวกูเหลือขาส่งที่ยูไปเดี๋ยวกูส่งเสือไปให้
โอ้
เอาบ่ต้องส่งไกลดอกอาจารย์เนี่ยเมียผมก็เบิ่ง
คนดู2 คนนะครับ
เสียเขาสิใส่
พี่ยงนาโพนะครับดูตอนนี้ครับกับ เสือแดงนี่ผู้ใดเนาะครับผมไม่รู้จักครับแจ้งซื้อนะครับเดี๋ยวจัดเต้งส่งเสือไปให้นะครับ
ส่งเสื้อแต่ก็ชาววังไปให้นะครับ
ครับ
เป็นน้ำเงี้ยว่าตอนเงิน
โอ้ ติดตาม
เหรียญร้อยนึง
ดูทุกโพสต์แบบนี้ก็ โอ้โหกดไลค์มาแล้วครับ
อะไรดีๆก็ที่ของผมแล้ว
พี่สอนตีโจมครับลูกนี้แผลแก้นะครับ
ลูกจังซี่แล้วตีจังซี่น่ะลูกสำคัญแล้วสิมาตีออกดอกแต่ต้องโลด
ถ้าชนะเกมนี้ลิ้นโดดได้ไง
เมื่อกี้ฝั่งนู้น
ดูแล้วมันสิกลับแล้ว
แพ้ไปนะครับ
สวัสดีจ้ะ ไปเลยอาจารย์มอด
สภาพนี้มันตีก็พูดได้กับแท้อาจารย์
ครับแล้วครับ
บอกเลย
โอ้โหแจ้งชื่อนะครับใครเข้ามาดูติดตามแจ้งชื่อครับ
2-2ตะกี้เขาก็ลบทุกมือ3-2
ได้แจกเสื้อไปให้นะครับ
ยกตะกร้อบ่ได้จักลูก
0-0
สันมอสเสิร์ฟมา โอ้เปิดหนึ่ง ยกเข้าไปจ่าเต้งตีจมู
พี่โอไม่เสียใจนะพี่พี่ถูกแล้วพี่ พอดีพี่ขอแบบนี้สู้ลูกแก้ว
คนดู3 คนครับตอนนี้
เออสุดยอดแล้วปกติ
ลูกนี้
ครับก็เดี๋ยวแจกเสือตะกร้อชาวบ้าน
เราเสิร์ฟไป ยกเข้ามาลูกนี้ว่าไง พี่สอนตีจมูไม่ได้เกี่ยวหรอกครับแบบนี้
จะห้องแห้งไรแว่น
ฮะ
มึงจะห้องคักหลาย
พอดีไม่ต้องไป
มึงบอกไปธรรมดาป่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคนเบิ่งคนติดนะ
มันอยากไร
แอดมินเด่น
มันรำคาญ คนเบิ่งน่ะเขารำคาญ
บรมคันแน่นอน เสิร์ฟมานี้ครับจานเต้งเปิดหนึ่ง
ภาพไปธรรมดา
ยกเข้าไปจานเต้งตีจม ตีบอขำครับลูกนี้ครับ
เว้าไทยเนี่ยสลับลาวเนี่ยตอนจะเบิ่ง
คนดูเข้ามาเพิ่มเป็น4 คนนะครับตอนนี้ครับ
แล้วก็ร้องเพลงให้เขาฟังนำ
เสิร์ฟลูกนี้เอา ไม่มีถึงคนรับครับพี่มอสเสิร์ฟลูกนี้ครับ
เสือมากเบิร์ดเกมหันก็ได้ทุกลูกแค่ลูกนี่2-0
2-0นะครับ พี่มอสเสิร์ฟมา จานเต้งเปิดโอ้ยพี่มอสเสิร์ฟกิน3 ลูกแล้วนะครับ
โอ้ยปัดจุลุยมากเนาะ
ส่งคลิปนี้ไปให้เมียเขาเลยนะ มึงสูบมาเลยจังเม็ด มึงสูบมาเลยจังเม็ด บอกมันได้ดี
ลูกนี้จานมอสเสิร์ฟมา
0-3
โนจับก็มาครับ เสือไปไหนเสือไปหาพี่สอนหยอดมาพี่สอนเปิดหนึ่ง จานมอสโอ้โห เบิดคำสิยกครับพี่สอนเปิดเข้าป่าเข้าดงนะครับ
1-3
ถ้ามีป่าเล็บแมวคงจะเข้าไปแล้วครับ
1-3
เสือไปนะครับเสือไปหาพี่สอนอีกแล้วครับออกครับลูกนี้
มาเลยพี่มาเลย ผมพาไป 3-1
พี่มอสเสือไปตรงนี้ นาโวตักกระเท้ายกเข้ามาจานเต็งยิงฉลับมงโอ้โห อย่างกับหัวระเบิดครับลูกนี้
1-3
ลูกนี้นาโอเสือไปพี่สอนจับหนึ่ง ยกเข้ามาพี่สอนตีจมโอ้โห นะโอ้เสียใจเลยครับลูกนี้ครับปกติจะโดนนะครับ ตอนนี้แต้มที่3-1นะครับ พี่มอสเสือมาจานเตงจับหนึ่ง ยกเข้าไปสวยงามตีโอ้จานพี่มอสเกี่ยวได้โอ้โหพื้นเทพเจ้ายกมา พี่สอนตีโอ้โห พี่สอนตีจมอีกแล้วครับ
คอมเมนต์ได้เชื่อไหม
เข้ามาคอมเมนต์นะครับใครอยากได้เสื้อก็แจ้งชื่อมาเลยครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับ
บ่เอาดอกตัวเตะอยู่นี่บ่เอาดอก
ผมมีกดดันที่ลงนี่เลยพี่จริงๆผมมีกดดันที่ตีลงนี่เลย
คุยไปอีกได้เลย
กดดันพี่เลย
เตะไปพร้อมคุยไปพร้อมได้เลยนี่ที่สอน
ไม่นะครับพี่สอนตีออกได้ไงครับรู้สึกสองเท่าเมื่อกี้ครับ
ยังเต็ม กลางที่1,100ไหม โอ้มันกดดัน แย่4-1
ลูกนี้จานโมดเสิร์ฟมา จับหนึ่ง ยกสวยงาม ตีติดเกี่ยวขึ้นมาแล้วครับโอ้โหยกเข้ามาตีโอ้ แพ้เลยแพ้เลยอู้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 
เสียดายเลย ตีว่าตายเลย
จ้าไปเฮ็ดอีหยังมาหรอแค่นี้ตี
โอ้พี่มอสเสียใจครับตอนนี้ครับ ตีตามวงเจะของกับกินด้วยครับพี่มอสวาครับ
1-4
แต้ม1-4นะครับ นะโอเสือไปไหนเสือไป จับหนึ่ง ยกขึ้นมาพี่สอนตีโอ้โหยกบนตรงนี้แต่ว่าเป็นแต้มเลยครับ แต้ม4-1ครับ เสือมาตรงนี้โอ้โหไม่ข้ามครับ
ทำที่รับได้ดูกัน
ลูกเสือนะโอทำงานไหมลูกนี้
1-4
เสือไป พี่สอนเปิดหนึ่ง ตีโอ้โห ถ้าตีแล้วก็นะครับโอ้โห
ลูกเปิดซ้ำลูกตีรถแต่ละลูก
โอ้ยยกง่ายกว่าคนยกเลย
ลูกนี้จันมอสเสือมาแต้ม4-1ครับ เสือมาแล้วจานเต็งเปิดหนึ่งยกเข้าไปลูกนี้ ตีพี่สอนเกี่ยวได้ครับลูกนี้ยกขึ้นมาแล้ว พี่สอนตีจมโอ้โห โอ้โหตีหัวจนกล่องสั่นนะครับพี่น้องครับ พี่สอนพื้นหีหมาเกี่ยวครับลูกนี้ครับ แต้ม5-1เสิร์ฟมา
หัวไม่อยู่
จานเต็งเปิดหนึ่ง ยกเข้าไป ตีโอ้พี่บอสเกี่ยวครับเกี่ยวได้ไง พี่สอนตีข้ามหางมาจาน ยกเข้าไปจานเต้ง ตีโอ้โหเรียบร้อยดี
1-5
เสิร์ฟไปตรงนี้ครับ เปิดมา พี่มอสยกเข้าไปตี ติดเกี่ยวยกเข้ามาสวยงาม ตีไปเกิดยังอยู่ลูกนี้ไหมตีไม่โดนเกี่ยวมาครับเกี่ยวลูกที่3ครับยกขึ้นมา ตีไปยังอยู่โอ้โหเกี่ยวอยู่ตีไปยังอยู่โอ้ยยังไม่ตายครับยกเข้าไปลูกนี้โอ้ ยกขึ้นหลังคาครับลูกนี้ครับโอ้เกี่ยวกัน 4-5 ช็อตครับลูกนี้เพิ่งได้เป็นแต้มนะครับ
มันลิ้นมันข้างบ่ล่ะเจ้าของ
ในมือเขาตีสักแล้ว
ค้างครับบางช็อตก็ค้างครับ
ไปแล้วสักแล้วโอ้
โหลูกนี้เกี่ยวกัน 4-5 ช็อตครับ แต้ม5-1นะครับเมื่อกี้ก็นำแบบนี้นะครับแต่แพ้ครับ จับหนึ่งยกเข้าไปเต็งตีจมโอ้โห หัวแหลมเลยครับ โอ้ไม้แบบ เสือไปยอดพี่สอนเปิดหนึ่ง จันมอดยกเข้ามาตีโอ้โห ตีหนักตีแรงจริงๆครับตัวนี้ครับถึงตัวจะเหมือนโครงกระดูกนะครับ ลูกนี้ครับจานมอสเสิร์ฟมาเราจับหนึ่งโอ้แตกไปไหนยกเข้าไปได้อยู่ครับจานเต้งตี พี่สอนเกี่ยวหนึ่งยกเข้าไป ตี โอ้ตีหนักตีแรงจริงนะครับโอ้โห6-1นะครับ นะโอ้โอ้แตกยกเข้าไปได้โอ้โหจานเต้งแก้หัว ตีมาโอ้ลูกดีครับ ลูกนี้พี่สอนชัยเป็นพระเอกเลยนะครับลูกนี้ครับ
เซตบางหันคือว่าตีเสียเอาลูกเดียว
เอาที่มาครับเพิ่มหาด้วยให้กินได้กินเลย
แต้ม7-1ครับ เสิร์ฟมาจานเตงเปิดหนึ่งยกสวยงามตี โอ้โห หัวเหลี่ยมลูกนี้ครับ
ใช้บ้างใช้บ้าง
หัวเบี้ยวครับหัวเบี้ยว
1-7
แต้ม1-7นะครับโอขาดได้ครับตอนนี้ครับนำทันมาเนาะพี่น้องครับ
รถมาใส่งานบวช
เปิดหนึ่ง
เขากำลังแห่งานบวช
ยกเข้ามาตรงนี้วางไหนตีไปติดเจ้าสนยกเข้าไปตรงนี้ ตียอดโอ้ย
กองอีเลียอยู่
ไม่อยากจะพลากเลย
ไม่อยากจะพรากเลยครับตรงนี้ครับ
รวมทั้งสิ้น16รายเสียชีวิต3ราย
จันมอสเสิร์ฟตัด
เดี๋ยว
ลูกออกครับลูกนี้
รถคันใดที่ว่ามันชน
รถปูนหรือเปล่า
โอ้เนี่ย
แต้ม1-7นะครับ ตอนเปิดหนึ่งจันมอสยกสวยงามตีจมโอ้โห
มันบ่มีตำรวจเบิ่งติ
ตัวเหมือนโครงกระดูกครับพี่คนนี้ครับแต่ว่าตีแล้วก็แรงจริงๆครับ พี่แบบคนน้ำหมาไม่กินนะ
กดเอาครับเจ็บขา
ย่างไปนี่คอนหมิ่นนี่
เสียชีวิต3รายรวมทั้งสิ้น16ราย
ไป
บ่อาจารย์เจ็บขาคร้านย่างแล้ว
ย่างเข้าไปนี่ ทุกคนไม่กินเนี่ย
ทางใหญ่อีกต่างหาก
ไม่ข้ามครับลูกนี้
ไอ้สอนเสมอว่าได้ห้อยขาแต้มนี่นะ
แต้ม1-7นะครับ เสิร์ฟลูกนี้โอ้โห ไม่ข้ามอีกแล้วครับท่านผู้ชม ไม่รู้จะเอายังไงครับ เสิร์ฟมาตรงนี้เปิดหนึ่งโอ้เปิดไกลเรายกมาได้ตีโอ พี่สอนตี ลูกดีครับ เพิ่งเห็นครับลูกแบบนี้ตีลงครับ
มันแซงกันมันแหน่แล้วเรื่องนี้ก็ว่าข่าวเถอะ
เอาไปห่วย ย่างครับนี้สิเนี่ย
ไอ้ฝนเหลี่ยมในแม่เว้ยลืมเมื่อเราบ่ได้ตีรถเลย
8-1แล้วครับโอ้โหไปเรื่อยครับทางนู้นครับไม่รอแล้วครับ ยกเข้าไป ตี แต่เต้งตีโดนได้ยังไงครับลูกนี้ครับ
หลวงคำมันล่วงผิด ทุกที่เรากับเบอร์มากจบเป็นว่าเนาะ
ลูกนี้1-8ครับ นาโอเสือไปเปิดหนึ่ง ยกเข้ามาพี่สอนตีจบไหม โอ้ใจติดเจียวนาโอยกขึ้นไปจานเต้ง โอ้ยเอาท่าโดดสตึกไปใช้ครับจึงครับ จันมอสเสิร์ฟมาบิดแขนนิดหน่อยเสิร์ฟได้เปิดหนึ่งยกเข้าไปลูกนี้สวยงามยอด โอ้ยตัวแกมันโครงกระดูกลอยได้จริงๆนะพี่สอนเนี่ยครับ
เบิดละเบิดละ ปากขาวแล้ว
9-1 43นะครับ
แต้ม9-1ครับ แบตเตอรี่ต่ำโอ้โหตอนนี้ครับ
กดตัว
10-1ผมไม่เข้าใจนะครับแอดมินไม่เข้าใจนะครับมาถ่ายทอดสดแต่ว่าแบตไม่เต็มสักทีเนี่ยนะครับ
แอดมินเนี่ยเก่งบนหรือเปล่า เก่งทุกคนเลย
10-1ครับเสิร์ฟมาตรงนี้ นาโอเปิดหนึ่งยกเข้าไป พี่สองโค้งกระดูกตีอู เสิร์ฟมาลูกนี้ชึกเข้าไป จันเต้เปิดยังอยู่ยกขึ้นมา ยกเข้าไปลูกนี้ ตีจอไม่โอ้ยตีบ่อขามนี่ครับ เกี่ยวมากงามครับตีบ่อขามครับพี่น้องครับ ได้แต้มเดียวครับพี่น้อง
2-1
12-1นะครับแต้มเดียวครับ
ลบเลยไม่ต้องหักลบเลย
ไม่อยากจะบ้างนะครับทีมนี้ครับ
ลบลบลบ
พอแล้วพอแล้วคนพอแล้ว คนพอแล้ว